ส่วนองค์การนาซาประสบความสำเร็จนะคะ เขามีการทดสอบยานอวกาศไร้คนขับนะคะ ถ้าเกิดว่าอีกหน่อยทำสำเร็จแบบนี้ จะมีการปูทางก็คือจะนำมนุษย์นะคะ ส่งไปที่ดาวอังคารด้วยค่ะ องค์การ บริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาได้ปล่อยยานอวกาศไร้คนขับไอโรออนนะคะที่ติดอยู่ด้านหลังของจรวด
Good briefing.
เป็นจรวดขับดัน United Alliance Delta โฟร์ Heavy ขึ้นสู่ท้องฟ้าท่ามกลางสายตาของประชาชนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน คน ซึ่งพบว่ามีประชาชนนั้นมาเฝ้าติดตามดูน้อยลงนะคะ เนื่องจากว่าเวลาปล่อยจรวดล่าช้าออกไปจากตารางที่วางไว้
Wind
เพราะกระแสลมแรงแล้วก็มีปัญหาทางเทคนิคด้วยค่ะ
การปล่อยจรวดในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อที่จะทดสอบระบบค่ะ เป็นหนึ่งในโครงการของสหรัฐที่หวังว่าจะส่งมนุษย์อวกาศไปนอกโลก อาจจะเป็นดาวอังคารในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรือไม่ หลังจากเคยนำมนุษย์ไปเหยียบพื้นดวงจันทร์